สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้เราจะมาทำการเอ่อเจาะ เจาะเอ่อวาล์วน้ำหยดนะจ้าเจาะวาล์วน้ำหยดให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะจ้าสำหรับผู้ใดที่คิดจะปลูกเราใส่ระบบน้ำหยดคือจังทางช่องของเฮาเด้อจ้า เฮาก็สิมากาฮู้ก่อนอันดับแรกเฮาเอาผ้ายางมา
มาเทียบ
เฮาเอาผ้ายางมามามัดกะระดับระดับในการเจาะกันนะจ้ากลางออกลักษณะนี้นะจ้าดูอุปกรณ์มีอะไรบ้าง อุปกรณ์มีอะไรบ้าง
สว่าน
อ่า มีสว่าน
ก่อนเรา
ก็มีว่าวนะจ้ะ
ลูกยาง
ลูกยาง ค่ะ อันนี้ก็เป็นอุปอุปกรณ์ที่มาจากทางร้านเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่สว่าน
อะไรสาย
สว่านไร้สายก็ค่ะ
ดอกเจาะสิบหกมิล
หัวเจาะสิบหกมิลนะคะ อยู่ที่ร้านของเรามีครบนะคะ เราก็ทำการ เทียบช่อง พริกก่อนจ้ะ อ่ะ โอ้เอาง่ายๆ เอา เอาขี้ดินนี่แหละกาเอา เราก็ทำการเจาะเลยได้จ้ะ เจาะเลย ทำให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะจ้ะวิธีการ
จอ นี่จอเขาตรงๆครับ
จ้ะ พอเรากะแล้วเราก็เจาะเลย จ้ะ แล้วเราก็จะใส่
ต่อไป
ใส่ลูกยางก่อนนะคะ ลูกยางกัน กันน้ำ ลูกยางกันน้ำซึม กันน้ำซึมออกนะจ๊ะ ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งชัดๆแล้วจ้ะผู้ใดจะใส่ระบบ ระบบน้ำหยด ระบบน้ำหยดนะจ๊ะ วิธีการทำนะคะ เราก็จะดันลูกยางเข้าไปก่อน เจาะหูเราดันลูกยางเข้าไปก่อนจ้ะ แล้วเราก็จะอ่า
ทำด้วยวาล์ว
เราก็จะใส่วาล์วดันเข้าไปแน่นๆนะคะ จ้า ใส่วาล์ว ดันเข้าไปแน่นๆนะจ้า เอฟ ซี เอฟ ซี ถามเขามาอยากเฮ็ดอยากปลูก แนะนำให้ใส่น้ำหยดเด้อจ้า หน้าฝนเนี่ย เฮาบ่ได้ว่าบ่ได้รดน้ำเท่าใดบ่ใส่ อันนี้บ่ได้จำ ที่ปลูกมาก็บ่ได้เกี่ยวกับรดน้ำเท่าใดเด้อจ้า เอาไว้หยอดปุ๋ย หยอดยาค่ะ ต่อเลย ทีมงาน ทีมงานพริกเงินล้านนะเฮาก็ที่ใส่ สายน้ำหยด อ่า ขนาด ความห่างยี่สิบน้ำออก หู้น้ำออกอะจ้ะ อ่า เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ ใส่ใส่ เอาไหม เอาไหม เอฟ ซี ได้เห็นกัน จ้ะ อ่า เฮาก็จะดันเข้าไป ดันเข้าไปลึกๆ อย่าให้มันหลุด มันสิหลุด
หมุนล็อก
จ้ะ แล้วเฮาก็ล็อกเลย แน่นๆเด้อจ้ะ บ่มีหลุด อ่าเขาเป็นล็อกของเขาอยู่ คันยามคันยามเขาสิเปิดคันยามเขาบ่เปิดเขาก็ปิดปิดไว้นะจ๊ะแบบนี้ เป็นวาล์วนะจ๊ะนี่ จ้ะข้างข้างนี่ก็เฮ็ดคือกันนะจ๊ะ เขาก็จะไล่ไปแบบนี้เนาะค่ะ ไล่ไปเลย เอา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 ขี้ดินทับไว้แน่ขันมันไกลจักหน่อยอ่ะ จริงๆแล้วก็ต้องเฮ็ดสองคนนะจ๊ะอีกคนหนึ่งเพิ่น บ่ได้บ่ได้เฮ็ดหลายก็เลย พอก่อนพอก่อนเอาขี้ดิน เอาขี้ดินทับไว้บ่ จ้ะบ่มันนี่บ่มันสิตรงบ่ล่ะ เดี๋ยวยามนั้นค่อยเฮ็ดเออ มันกาแล้วกาบ่ เออขี้ดินทับไว้ก่อนก็ได้ยามปลูกก็ยังค่อยเอาออก ทับไว้จะเป็นช่วงเป็นช่วงไป จะเฮ็ดไปจั่งซี้นะจ๊ะ ทำเหมือนกันนะคะสองข้างทำเหมือนกันเลย อ่านั่นล่ะจั่งซั้นล่ะเอาขี้ดินทับไว้ บ่ให้มันให้มันตรงๆอะจ้ะเพราะว่า แต่ว่าคันยามเราปูผ้ายางเราก็สิ อ่ะเราก็สิมีไม้ ได้เอาตอกมาบ่ อ่าจ้ะ เดี๋ยวก็สิปูผ้ายางให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ จ้าพอมาถึงสุดปลายทางแล้วเนาะจ้ะเราก็ตัด เราก็ทำการตัดสายน้ำหยดออกนะจ้ะ เราก็หาไม้มาตอกจ้ะตอกหลักไว้
แล้วก็
จ้ะเกี่ยวเข้า
รัด สายผ้ายางไว้
เราต้องยึดนะจ้ะต้องยึดกับเสาไว้ บ่ต้องเอาเค็งหลายเท่าใดดอกเด้อมันหลุด เอาพอดีพอดีบ่ต้องเค็งหลายเด้อจ้ะ ว่านี่นะจ้ะสิ่งที่เราก็ต้องเตรียมก็มีประมาณนี้แหละจ้ะ จ้ะเดี๋ยวก็สิอ่าเฮ็ดเส้นที่สองให้เบิ่งนะจ้ะเนาะระบบน้ำ ระบบน้ำเราก็เราต่อมาจาก เราต่อมาจากแปลงแปลงนี้เด้อจ้ะต่อมาจากแปลงนี้พูน เสา เสาบาดาลเสาปั๊มอยู่อยู่พุ่นจ้ะ โตดูดปุ๋ยโตดูดปุ๋ยนี่ต้องได้มาเพิ่ม บ่รู้ว่าสิเพิ่มได้อีกบ่เดี๋ยวต้อง เอฟ ซี ต้องรอเบิ่งคลิปต่อไปจ้ะ ตัวดูดปุ๋ยตัวปล่อยปุ๋ยตัวปล่อยปุ๋ย ทำสายน้ำหยดไม่ใช่ว่าไม่ได้รดน้ำฝนตกอันนี้ทางร้านบ่ได้คิดแบบนั้นนะจ๊ะ อ่าเส้นที่สอง ทำการเสียบค่ะ อ่าแล้วก็หมุนล็อกไว้ดีๆแล้วจ้ะ ก็ทำเหมือนเดิมไล่ไปจนเป็นคู่กันนะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่นกาหู้ผ้ายางไว้แล้วนะจ๊ะ มานั่น ถึงแล้วก็ย่ำ ย่ำมัดไว้ก็เฮ็ดคือจังหลักแรกอะนะจ๊ะ ทำเหมือนหลักแรกเลย ถ้า เอฟ ซี ท่านใด จะปลูกจะลงทุนก็ลองทำคือจังร้านของ ช่องสายฮาสายมวนเบิ่งเด้อจ้ะ นี่ก็เป็นแปลงที่สี่ล่ะจ้ะต้องงามกว่าแปลงที่หนึ่งสองสามแปลงนี้ เดี๋ยวเรามารอเบิ่งเพิ่นก็สิปูผ้ายางนะจ้ะขั้นตอนต่อไป ผ้ายาง ผ้ายางทางร้านทางช่องของเราสิใส่เป็น เป็นสองหู้ห่างห่างสี่ห่างสี่สิบเซนนะจ๊ะแต่ละช่อง ร่องหนึ่งปลูกคู่นะจ๊ะปลูกคู่ร่องหนึ่งปลูกคู่พยายามทำร่องให้สูงๆนะคะ เหตุผลที่ว่าเป็นหยังต้องเป็นหยังต้องวางสายน้ำหยดบ่วางได้บ่ปลูกปลูกพริกฝนน่ะเพราะว่าบ่ได้บ่ได้หดน้ำเท่าใด ก็ก็ได้ค่ะแต่ว่าเฮาสิ เฮาสิยุ่งยากยามเฮาฉีดปุ๋ยใส่ปุ๋ย อันนี้ก็คือถ้ายามเฮาใส่ปุ๋ยเฮาเฮ็ดระบบน้ำหยดนะจ๊ะ เฮาใส่ปุ๋ยนี่แป๊บเดียวจ้ะสิบนาที หยอดยาแมลงก็แป๊บเดียวจ้ะสิบนาที หยอดยาโรคพืชก็แป๊บเดียวไม่เกินสิบนาทียี่สิบนาที เขาก็จะไหลไปทางทางสายน้ำหยด เขาบ่ต้องมาย่างปล่อยย่างใส่ย่างหยอดย่างขีด เอาปุ๋ยไปผสมใส่เป้แล้วก็ฉีดก็ได้อะก็ได้อยู่จ้าแต่ว่า สู้สายน้ำหยดบ่ได้จ้าระบบการ ระบบการให้ปุ๋ยสู่แบบใส่สายน้ำหยดบ่ได้เด้อจ้า เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยาก อยากปลูกพริกฝน พริกฝนลงทุนสูงแต่คุ้มอะนะคะ ถ้าระบบการจัดการน้ำดีตีแปลงดี เอาเอาโรคได้เอาแมลงได้เอาหญ้าได้ พริกฝนจั่งใดก็แน่นอนจ้ะที่เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดมา อย่างบ่ได้ก็คือสามสิบบาทต่อโล สามสิบบาทต่อโลตันหนึ่งก็สามหมื่นเนาะคิดเอาคิดคิดคำนวณเบิ่งคร่าวๆอย่างบ่ได้เลยนี่จ้ะ แต่ส่วนมากก็โอ้ห้าสิบ ปีที่แล้วเพิ่นได้เป็นร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวเรามารอเบิ่งเอ่อ เพิ่นปูผ้ายางนะจ้ะเนาะเพิ่นปูผ้ายาง สิ่งที่สิ่งสิ่งที่เราต้องปูผ้ายางเราต้องเตรียมนะจ๊ะทางร้านก็ที่ เฮ็ดตอกนะจ๊ะตอกเฮ็ดตอกไว้แบบนี้เอาไว้ถ้าเสียบผ้ายาง เสียบผ้ายางเสียบเสียบสายน้ำหยด เฮ็ดสายน้ำหยดให้มันตรงรูนะจ๊ะ สิ่งที่เราต้องเตรียม การการการปูแปลงอะจ้ะ การปูก็ต้องเตรียมหนึ่งผ้ายาง ปูผ้ายางนี่ เอาด้านเอาด้านเอาด้านสีเงินขึ้นนะจ้ะมันจะมีสีดำกับสีเงิน แปลงแรกนี่เอาสีดำขึ้นนะจ๊ะมันขาดง่ายมันดูดแสงมันฮ้อน มันตายตายหลายจ้ะคันเอาสีดำขึ้นบ่คุ้มนะจ๊ะต้องเอาสีเงินขึ้นนะคะ อ่าเราก็จะทำการปูแปลงปูแปลงก็ต้องซอยกันนะจ๊ะสองคน อ่าเราก็เทียบก่อนเทียบหูก่อนจ้ะ หูผ้ายางกับหูน้ำหยดกับสายน้ำหยด ให้มันตรงกันนะจ๊ะอันดับแรก ตอก ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งค่ะ นี่แหละจ้ะวิธีการวิธีการปูผ้า ตึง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 แนบแนบแนบตึงตึงจ้ะ ขันมันพองมันอันนี้จ้ะ ทีทีเลยนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกลัวไม่พอ เพราะว่าเฮาเฮา เฮาเฮ็ดที่ได้เท่าใดก็ได้ยิ่งดีจ้ะ มันจังบ่บ่ขึ้น ไหลเสียบไปเลยบ่สายน้ำหยด มันก็เฮ็ดจ้ะประมาณนั้นล่ะ สมพันธ์บ่ต้องอ่ะจะบ่ต้องเฮ็ดห่างหลายเด้อ เฮ็ดไปเลยจังบ่ได้เอาขี้ดินขึ้นมานี่อีกจังบ่ได้เอาขี้ดินขึ้นมาเปื้อน เปื้อนร่องอีกเพราะว่าเพราะว่าเฮาเฮ็ด เพราะว่าเฮาเฮ็ดร่องดีแล้ว ระบบร่องเฮาจัดการดีแล้ว แปลงเฮาก็ต้องสะอาดว่าที่นี่ดินก็อย่าให้มี เสียบเลย มีไม่อั้น ตอกเฮาก็เฮ็ดไว้จ้ะเตรียมไว้ นะจ๊ะ ความถี่ก็เฮ็ดไว้ประมาณนี้ก็ได้จ้ะ เฮาก็บ่บ่บ่นี่ล่ะคันเฮาเฮ็ดดีอะผ้ายางนี่พยายาม พยายามอย่าให้มันขาดอย่าให้มันมันมันขาดนะจ๊ะคันขาดปุ๊บหญ้าเกิดเลยจ้ะ เฮ็ดตึงๆ ซ้ำซ้ำนี่ก็ได้บ่ต้องถี่ขนาดนั้นก็ได้นี่ ซ้ำซ้ำนี่ก็ได้ จ้ะ เอาออกไปอีกนิดนึง เออเฮ็ดตึงๆ ผ้ายางเฮาเฮ็ดตึงๆเข้าไว้เด้อจ้ะอ่า ประมาณนั้นแหละ เฮาคันเฮาจัดการดีแต่ที่แรกเฮาก็บ่ได้มายากเรื่องหญ้าเรื่อง หญ้านี่สำคัญนะจ๊ะหญ้านี่เป็นพาหะนำโรคนำแมลงต่างๆ เข้าสวน คันบางใดหญ้าหลายก็โรคหลายเด้อจ้ะ เอฟ ซี ถ่ายรวมๆให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะก็สิเป็นประมาณนี้ใจเย็นๆเด้อจ้ะบ่ต้องฟ้าว แปลงนี้เฮาเฮาก็สิให้มันได้เงินแสนคือกันเด้อจ้ะแปลงนี้ สายน้ำหยดเฮาก็ใส่ขนาด น้ำหยดยี่สิบเซนความหนายี่สิบมิลเด้อจ้ะ ความหนาใส่กลางๆจ้ะใส่กลางๆ ผ้ายางเฮาก็ใส่ปลูกสองสองช่องสี่สิบเซนเป็นแบบเจาะมาแล้วนะคะ เป็นแบบเจาะมาแล้วม้วนม้วนละเท่าไหร่กันสมภารเฮาขายนะ
เจ็ดร้อยบาท
ผ้ายางเจ็ดร้อยหรือเจ็ดร้อยยี่
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาท ม้วนหนึ่งม้วนหนึ่งนี่ ปูได้ปานใดม้วนหนึ่ง ปูได้ประมาณจักไร่ม้วนหนึ่ง
ประมาณ
ของเฮามันยาวประมาณจักจักเท่าใดฮึห้าสิบเมตรกว่าบ่หกสิบเมตรบ่ ร่องนี้
ประมาณ ประมาณ งานกว่าๆนี่นะครับ
จ้ะเฮ็ดตึงๆผ้ายาง ความหมายความหมายที่เฮาเฮ็ดผ้ายางตึงๆนะจ้ะคันคันบ่ตึงนี่มันมันมันอันนี้เลยจ้ะมันขึ้นเนาะ พอมันพองขึ้นยามเฮาไปปลูกเฮาก็บ่รู้ว่าฝนสิตกมื้อใดอันใดจั่งใด คันแดดคักๆนี่มันกัดต้นนะจ้ะกัดต้นหักเบิด จ้ะทำไปเลย เฮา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 ใจเย็นๆแปลงนี่เฮาเฮ็ดแบบบ่ต้องฟ้าว เฮาจั่งบ่ได้มานำแก้นำนำเบิ่งอีก จัดการทีเดียวให้มันเรียบร้อยให้มันดีไปเลยจ้ะ อ่าเป็นลักษณะนี้นะคะ สายน้ำหยดสายน้ำหยดของเฮาอันรุ่นนี้ม้วนละเท่าใดของบักกะ
แปดร้อยห้าสิบบาท
ของบักกะ ฮะ จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้า เอฟ ซี สนใจเดี๋ยวก็จะแจ้งราคาอีกนะจ้ะก็มีบริการส่งอยู่นะจ้ะ เมื่อเช้านี้ก็ไปส่งยาให้ เอฟ ซี เพิ่นซื้อชุด ชุดฉีดได้ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบนะคะ มีทุกตัวเลย ฆ่าหนอนฆ่ามดฆ่าแมงโรคพืช อ่าโรคกุ้งแห้งโรคโรคใบจุดใบ โรคใบจุดโรคแอนแทรคโนสตัวโรคราน้ำค้างโรคโรคราโรค เชื้อราทุกสิ่งทุกอย่างรักษาได้เบิดยาฆ่าหนอนเจาะหน่วย
ตัวนี้
ยาฆ่าหนอนเจาะใบกัดใบกัดต้น ทาพริก ฮอร์โมน ครบชุดเลยจ้ะสองพันห้าร้อยสิบบาทส่งฟรีเลยจ้ะ
ตัวนี้หนึ่ง
ขอบคุณ เอฟ ซี ทางอุบล
หนึ่งพันห้าสิบบาทน้ำหยดยี่สิบมิล
จ้ะ ไปส่งเพิ่นเรียบร้อยแล้วเพิ่นบ่ทันได้ปลูกดอกจ้าเพิ่นที่ปลูกสองไร่เพิ่นก็สั่งยามาเลย ฝากขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจนถึงปูสุดแล้วแล้วก็สิเฮ็ดให้เฮาเฮ็ดไปจั่งซี้แล้วจ้ะเรื่อยๆ เอฟ ซี ท่านใดสิปลูกอะเข้ามาเบิ่งเด้อจ้ะ อี พี นี้สำคัญอยู่เด้จ้ะสำหรับ สำหรับมือใหม่ อันนี้ก็มือใหม่คือกันจ้ะแต่ว่า เฮ็ดได้ สามแปลงแล้ว ก็ถือว่าโอเคอยู่จ้ะมือใหม่เฮ็ดได้ขนาดนี้ อันนี้เฮาก็อ่าสายน้ำหยดเฮาก็พยายาม
นี่จัดระเบียบครับ
ให้มันตรงช่องจัดระเบียบจ้ะ
จัดระเบียบสายน้ำหยด
อ่า สายน้ำหยดเฮาก็ต้องจัดระเบียบเพิ่นนำเด้อจ้ะ แล้วก็เสียบกาเอา จ้ะ ประมาณนี้นะคะเฮาก็ไล่ไป ใจเย็นๆเฮาบ่ต้อง อี พี หน้าก็สิเป็น เป็นการปลูกนะจ้ะ อี พี หน้าเป็นการปลูก เจก็สิลงให้เบิ่ง กดติดตามไว้เลยเด้อจ้ะ เอฟ ซี ผู้ใดผู้ใดปลูกใหม่เข้ามาเบิ่ง อี พี นี้นะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะถึงสุดแล้วเดี๋ยวก็สิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะจ้ะเนาะ การจัดการร่องบักพริกนี่ยิ่งสูงได้ยิ่ง ยิ่งสูงได้ยิ่งดีนะจ้ะ การเฮ็ดสูงได้ก็ดีจ้ะ ห่างจักหน่อยเด้อจ้ะอย่าเฮ็ดถี่เด้อยามบักพริกมันใหญ่ขึ้นมา เฮาสิบ่มีหม้องย่างเก็บเด้อจ้ะยามมันงาม เฮาก็ต้องเผื่อเก็บนำยามเฮาย่างเฮาก็ เฮาจะพยายามขึ้นไปย่างเทิงผ้ายางจ้ะเฮาย่างนำร่อง ร่องซ้ายร่องขวาไปเฮาเฮ็ดไป ร่องพริกก็สิประมาณนี้เด้อจ้ะรวมๆให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งค่ะ
เจาะ สิบหกมิล
ชุดเจาะ ชุดเจาะน้ำหยดเฮาก็มีขายเด้อจ้ะ ชุด ชุดหนึ่งได้หัวเจาะหัวหยังได้สว่านแบบชาร์จแบตจะใส่ดีแรง กล่อง กล่องหนึ่งมีชุดหลายหลายหลายโตอยู่จ้ะหัวเจาะเปลี่ยนได้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจ้ะถ้า เอฟ ซี สนใจ อ่า ส่วนว่าว ว่าวน้ำหยดก็ ตัวชุดละห้าบาทเด้อจ้ะ ชุดละห้าบาทก็ได้ก็ได้ได้ลูกลูกยางนำได้ว่าวนำจ้ะ ชุดละห้าบาทห้าบาทจ้ะ ผ้ายางก็ม้วนละเจ็ดร้อย สายน้ำหยดก็แล้วแต่ เอฟ ซี สิเลือกนะจ้ะมันมีหลายราคา แต่ทางร้านก็ใส่รุ่นกลาง ความความความ อ่าหูน้ำออกนี่ยี่สิบเซนจ้ะแป๊บเดียวเปียกแป๊บเดียว ยามให้น้ำก็ให้ห้านาทีนะประมาณห้านาทีก็เปียกไปละซุ่มนี่ละ ให้ยาให้ปุ๋ยก็ประมาณนั้นแหละจ้ะห้านาทีสิบนาที คัน เอฟ ซี สนใจก็ ทักเข้ามาจ้ะทักเฟซเข้ามาให้ไปแล้ว เฟซไลน์ให้ไปแล้วนะคะ เอฟ ซี จ้า พอแต่เพิ่นปูไปฮอดแล้วนะจ้ะพอแต่ปูไปไปฮอดสุดทางแล้วก็จะเฮ็ดคือกันไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ พอไปฮอดพุ่นแล้วเราก็ตัดผ้ายางแล้วเราก็เอาไม้เสียบแล้วจ้ะ ไม้เสียบแบบนี้ล่ะจ้ะเฮ็ดคือกันไปจะว่าจบเนาะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดติดตามไปเรื่อยๆเด้อจ้ะ อี พี หน้าจะเป็นปลูกนะจ้ะปลูก <laughs> สิปลูก ก็สิปลูกให้เบิ่งจ้ะว่าปลูกแบบใดเฮ็ดแบบใดเฮ็ดคือกันบ่ แต่ทางนี้ก็สิเฮ็ดแบบ แบบแบบของช่องแหละจ้ะแบบของหนูอะเอาแบบติดอะ ก็รอก็รอชม อี พี ต่อไปนะจ้ะเนาะเจอกัน อี พี หน้าเด้อจ้ะ เอฟ ซี ผู้ใดสิเฮ็ดก็เบิ่ง เบิ่งคลิปนี้ได้เลยจ้ะถ้าบ่มีเวลาไปตอบก็ เข้ามาเบิ่งหลายๆรอบก็ได้จ้ะบ่เป็นหยัง ให้กำลังใจได้การกดนิ้วโป้ขึ้นให้เด้อจ้า เอฟ ซี เจอกัน อี พี หน้าเด้อจ้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมรับเบิ่ง